สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันอังคารที่ หก นะครับ มกราคมนะครับ ก็อันนี้นะครับมีลูกค้าเข้ามาหนึ่งรายนะครับ เป็น Championship Snooker World World Championship Snooker นะครับนะ นะก็อันนี้ลูกค้าให้แปลงสัญญาณภาพแผ่นนะฮะเดิมทีก็คือเกมนี้มันเป็นเกมของโซนยุโรปนะครับ สัญญาณภาพของโซนยุโรปมันจะเป็นระบบ PAL นะครับ สัญญาณภาพระบบ PAL นะแต่ลูกค้าให้ให้เลือกตัวเลือกมาให้แปลงระบบเป็นสัญญาณภาพยูเอ่อ เอ็น ที เอส ซี นะครับนะ อันนี้ก็คือจัดการให้แล้วนะครับ เดี๋ยวข้างในมันจะเป็น เอ็น ที เอส ซี นะฮะ เอ่อ ก็เอาไว้สำหรับอะไรนะครับ ที่ว่าให้แปลงเนี่ยเอาไว้สำหรับเครื่องเครื่องแบบไหนนะครับ ก็คือ อ่าเนี่ยนี่แปลงแล้วแหละเนี่ยนะครับเนี่ยเป็น เอ็น ที เอส ซี ภาพมันจะตกขอบลงลงไปอยู่เห็นไหม ถ้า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 ไม่ได้แปลงสัญญาณภาพ PAL แล้วเครื่องรับ PAL ได้มันจะออกมาตรงกลางเลยนะครับ แต่อันนี้คือแปลง เอ็น ที เอส ซี มันจะมีข้อเสียนะก็คือภาพมันตกขอบ นะแต่ก็คือ มันจะมีสีนะครับ อ่าเนี่ยก็คือไอ้ระบบแปลงสัญญาณภาพเนี่ยเอาไว้แก้ปัญหาเครื่องลูกค้าที่เป็นเครื่อง เป็นเครื่องอเมริกานะครับพลิกด้านล่างใต้เครื่องสติกเกอร์มาเขียนว่า เอ็น ที เอส ซี ยู ซี นะครับ เอ็น ที เอส ซี ยู ซี ก็คือเครื่องอเมริกานะครับแล้วเป็นเครื่องอเมริกาที่แปลงระบบมาแล้วนะครับก็คือเล่นแผ่นยุโรปได้นะครับแต่ทีนี้ มันจะติดปัญหาตรงที่ว่าแปลง แปลงเครื่องแล้วแต่ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่มตัวติดเม็ดเม็ดกรองสัญญาณภาพเข้าไป ในเครื่องนะครับ อ่าก็คือ เครื่องอเมริกาเนี่ยมันจะเป็น เอ็น ที เอส ซี นะครับก็คือถ้าเราเอาแผ่นเกม เอาแผ่นเกมที่เป็น เอ็น ที เอส ซี ไปเปิดนะครับก็คือแผ่นเกมโซนอเมริกาเองหรือโซนญี่ปุ่นเองนะครับสองสองสองโซนเนี้ยมันจะเป็นระบบภาพ เอ็น ที เอส ซี นะครับเอาไปเปิดกับเครื่องอเมริกามันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ก็คือระบบภาพมันรับกันได้ แต่ถ้าเราเอาแผ่นยุโรปไปเปิดนะเนี่ยมันแผ่นยุโรปมันเป็นระบบภาพ PAL แต่ไปเปิดกับเครื่อง เอ็น ที เอส ซี นะครับมันจะมีปัญหาคือเกมมันจะออกมาภาพไม่มีสีเนี่ยเปิดติดเล่นได้อย่างเงี้ยแหละนะครับถ้าถ้าแปลงแล้วนะถ้าเครื่องแปลงแล้วนะครับเครื่องเครื่องอเมริกาแปลงแล้วแต่มันจะไม่มีสีนะครับมันจะออกมาเป็นภาพขาวดำนะหรือเป็นภาพอาจจะมีสีเนี่ยอย่างโต๊ะสนุกอย่างเงี้ยเขียวๆให้เห็นเนี่ยแต่มันจะเป็นแบบสีเหลื่อมๆลุ้งๆแวบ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  นะฮะขึ้นมาคือมันไม่เป็นสีสีชัดเจนอะนะครับ นะก็เลยเออเนี่ยแก้ไขนะครับสำหรับเครื่องที่ไม่ไม่ไม่ได้ติดตัวกรองสัญญาณภาพก็คือเครื่อง เอ็น ที เอส ซี ยู ซี อ่ะถ้าอยากจะเล่นเกม PAL แล้วมีสีมันก็แก้โดยการไปติดตัวเม็ด เม็ดเม็ดคริสตัลควอตซ์นะครับกรองสัญญาณเพื่อเอาไปกรองสัญญาณให้ให้ตัวเครื่องอ่ะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับรับสัญญาณภาพ PAL จากเกมยุโรปแผ่นเกมยุโรปได้ด้วยนะครับเพิ่มเข้าไปนะติดตัวเม็ดกรองสัญญาณนะครับก็คือถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราติดที่เครื่องแล้ว มันเล่นเกม PAL ก็จะมีสีแล้วนะครับแต่ทีนี้บางเครื่องมันจะไม่ได้ติดมานะครับมันก็จะเล่นเกมยุโรปแล้วก็ภาพไม่มีสีนะก็อาศัย แก้ แก้ที่ไฟล์มันแทนนะครับ ก็คือไฟล์ไฟล์ไฟล์เกมยุโรปมันจะเป็นสัญญาณภาพ PAL ผมก็มีโปรแกรมตัวแก้ให้มันเปลี่ยนเป็นสัญญาณภาพ เอ็น ที เอส ซี นะครับ ก็แก้ตรงนั้นแทนนะนะครับ ตัวเครื่องมันจะเป็นเฉพาะเครื่อง เอ็น ที เอส ซี จริงๆมันเป็นทั้งสอง สอง สอง สองแบบอะมันเป็น เอ็น ที เอส ซี ทั้งทั้งทั้งอเมริกานะฮะ เอ็น ที เอส ซี ยู ซี แล้วก็ เอ็น ที เอส ซี เจ ญี่ปุ่นก็เป็นนะครับ เพราะมันเป็นระบบภาพ เอ็น ที เอส ซี นะครับ ส่วนถ้าใครถ้าใครมีเครื่อง PAL อยู่แล้วนะครับ เครื่องเครื่องเพเพหนึ่งเนี่ย ที่พลิกด้านล่างมามันเป็น PAL อยู่แล้วนะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เครื่องอย่างเงี้ย มันจะได้เปรียบ มันจะไปได้เปรียบเครื่องอเมริกากับเครื่องยุเอ่อญี่ปุ่นนะครับ ตรงที่ว่าเครื่องยุโรปเนี่ยมันเป็นภาพ PAL มันได้เปรียบตรงที่ว่าจะเล่นแผ่นเกมยุโรปเองที่มันเป็น PAL มันก็เปิดเล่นแล้วมีสีปกติ หรือเอาแผ่นเอาแผ่นอเมริกานะครับโซนอเมริกาโซนญี่ปุ่นมาเล่นที่มันเป็นภาพ เอ็น ที เอส ซี มันก็มีสีนะครับ คือเครื่องยุโรปเนี่ยมันรับมันรับสัญญาณภาพได้ทั้ง เอ็น ที เอส ซี แล้วก็ PAL เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องอเมริกาหรือเครื่องยุเอ่อญี่ปุ่นนะมันจะรับเกมได้แต่สัญญาณภาพเกมที่มันเป็นอ่า เอ็น ที เอส ซี อย่างเดียวนะครับนะอเมริกาเออยุโรปยุโรปที่มันเป็น PAL มันจะไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะเสียตรงนี้นะมีมองมุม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 บนโต๊ะเปล่าวะ ผมอยากให้มันมีมองบนมุมมุมมุมบนโต๊ะด้วยอ่ะโอ้โหมันชิปปากหลุมพอดีเลยวะมีป่ะเออนี่ไงนี่ไงเออเออตรงพอดีนี่ว่ะแต่ความแรงต้องเหมือนกับเกือบเกือบสุดนะเออเนี่ยอ๋อมันปรับความแรงตรงนี้เออเนี่ยพอดีปักเอ้ยไม่ลงว่ะมันไปเด้งอัดขอบขอบปากขอบปากหลุมอัดปากหลุมแล้วไม่ลงว่าเอ้ยแรงไป
Didn't want to go in that one.
เสร็จไอ้คอมแน่เลย <laughs> มันเอาแล้วน่ะ Player one เจอกับไนเจลไนเจลบอลเอาตามไปด้วย <laughs> ตามไปด้วยมันเสียหกคะแนนให้เราอ่าสี่คะแนนนะสี่คะแนนแล้วเราก็ตั้งลูกได้เอามันตั้งให้เรานี่หว่าเอาใหม่อืมอืมได้ปะได้ไหม อันนี้มันลูกขาวเช็ดนี่ว่ะ เออ มันต้องอย่างนี้ เออ นี่ ต้องแคบไปอีก แคบอีก นี่ แคบอีก เออ แคบอีกจึ๊กหนึ่ง เออ ความแรง เดี๋ยว ความแรง กะยากอ่ะ มันต้องประมาณไหน ประมาณนี้ อ่ะ ได้ไหม ป๊อก เออ กินดำได้ป่าวะ
One.
เออ ได้เว้ย ได้เว้ย มันเล็งมาให้
Switching the black to bring it away from the cushion would help.
เลียดไปเลย ค่อยๆไหลไป ปึ๊ก เอ้ย
Eight.
ต่อด้วยแดงลูกนั้นแหละ เออ เนี่ย เช็ด เช็ดแบบหักเลยอะ ได้ป่าวะ มันไม่ มันไม่ <laughs> มันไม่หมุนลงหลุมเลยว่ะ ต้องสกรูอ่ะ เอ่อ แทงใต้ลูกยังไงวะ ที่ปรับสกรูปรับแทงบิดอะ ตำแหน่ง ตำแหน่งแทงบอลน่ะ กดอะไรวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง กดวงกลมค้างแล้วก็ปรับตำแหน่ง นี่ไง เนี่ยมันจะเบี่ยงไปละ เอ้า ทำไมมันไม่บิดไอ้นี่เหรอวะ ทำไมไอ้ลูกศรมันก็ไม่บิดเลยวะ อืม ได้ป่ะ มันก็ไอ้นั่นอยู่นะ เบี่ยงออกไป มันไม่ชิด มันไม่เช็ดไอ้นั่นเลยอะ บิดปั่นยังไงวะปั่น อ่านี่เลยออกไปละ นี่เบี่ยง เบี่ยงลูกออกมา มันก็เตาะนี่หว่าอย่างเงี้ย ยากว่ะ อ่ะ ลองดูนะ อืม ความแรงประมาณเดิม ปึ๊ก โอ้ เบา มันเช็ดเบาเลย อ่ะนะครับนะ อันนี้แปลงแผ่นให้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนแผ่นก่อนเนาะ ไปไปแอบหลังเขียวอยู่หน่อยหน่อย <laughs> เฮ้ยมันแทงกระโดดเหรอ ปุ๊บ เฮ้ยลงด้วยเว้ย อ่ะนะเดี๋ยวผมเขียนแผ่นก่อนจะได้เออเออ นะประมาณสิบนาทีพอดี อันนี้ก็คือแปลงสัญญาณภาพให้แล้วเนาะ ก็ขอเขียนตัว N แล้วกันนะ เป็นเป็น เอ็น ที เอส ซี นะฮะแผ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงสัญญาณภาพแผ่น ให้เป็น เอ็น ที เอส ซี แล้วนะครับนะเขียนตัว N ไว้ นะครับ อืม ก็คือลูกค้าจะได้รับแผ่นนี้นะครับนะ ผมไม่มีเอาแผ่นอื่นส่งให้นะ นี่ตามนี้เลยแผ่นตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม สิบนาทีพอดี